อยู่ที่สวนแล้ววันนี้ หาไม่ได้ทำ มาถ่ายคลิปเล่นวะ หัวตาหลบบานเลยวะ เห็นเดินอยู่ เออ ช่างเลย อันนั้น เออ ช่าง นี่ตั้งแต่ได้ 9 เดือน ปีที่แล้วเนาะ เริ่มหลบมาถ่ายคลิปแบบจริงจังอยู่นะ ไม่ใช่จริงจังดิ ถ่ายลงแบบไม่ยั้ง ตอนนี้ก็ 300 กว่าคลิปแล้ว <laughs> ทำไมก็หลบเลยเจ๊ มันนะ ไปที่รถจักรยานเลย ไม่รู้กลองอะไรเลยนะ อย่าเลยกลองวะ ตั้งแต่ ม.1 ตามจริงมีอะไรไอ้ถ่ายมากกว่านี้ ไม่ได้ถ่าย เรื่องเป็นโกอ่างไม่รู้ <laughs> น่าจะโกอ่างแหละ ขี้คร้านถ่ายเองมากกว่า ไปตูดไอ้โบดูถูกเราก็ไม่ได้ ก็มันกันนะนี่ นี่เอาช่องเราไปวิจารณ์ต่างที่ไอ้ ตามจริงเราก็ทำช่องเลี้ยงสัตว์นี่ ไม่ได้มีอะไรมาก กำหน้าตัวเอง รถตุกดิน ตั้งแต่หน้าบ้านเลย รถปานนี้มาก บ้านผมก็ทำบ่อดินขุดด้านบนนั้น เอ้ย ไปหมดเลยก็ ต่อ ถึงพอ ม.2 ก็ได้นกแก้วมา ได้ทำคลิปแนวใหม่ๆ นิดนึง ถึงพอ ม.3 ก็มาถ่ายที่สวน ถึงตอนนี้ก็จบ ม.3 มี ม.4 เลย เธอเรียนต่อโรงเรียนเดิมกันไปได้ เจอโบแกล้งอะไรล่ะ ชีวิตถูกแกล้งมาตลอดเลย ถึงจะโตก็ไม่เบื่อ ให้มันถูกแกล้งแบบนี้เหมือนเดิม ช่างไหม ข้ามเรื่องไปไกลเลย ถึงก็ตอนที่ว่าปิดเทอม ม.1 เทอมไหนวะ เทอมแรกหรือว่าเทอม 2 นี่แหละ ได้ตะเพียนทองมาสองตัว มันเป็นตะเพียนทองสีทั่วไปตัวหนึ่ง ถึงสีเผือก สีเผือกตัวหนึ่ง ได้ไม่เห็นวะ <laughs> ทำคลิปไปเรื่อยเหี้ย ไม่ใช่หวังดังหวังอะไรหรอก เก็บไว้แลตัวเอง <laughs> แต่แรกไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายที่ว่าเป็นใน มันเป็นอะไรอะ เป็นรูปถ่ายที่ว่าไว้ในหนังสือ รูปถ่ายอะไรแบบนี้ จะไม่ค่อยมีผมนะ มีแต่พี่อะไรแบบเนี้ย ผมจะมีตอนช่วงที่ไม่ได้เข้าอนุบาลที ถึงตอนอยู่อนุบาล อะไรแบบเนี้ย กูทำคลิปเล่าเรื่องที่บ้านดีวะ หน้าไม่ถูกกล้องมันนี่จะทำไหม ทำคลิปนี้คลิปเดียวก็พอเลย <laughs> รถมา ตีตาเราเลยมา ผม ม.3 ก็ไม่ได้ ม.2 ไม่ได้เรียงตามใครนะ นกแก้วอะ แค่เห็นว่ามันแลตั้งแต่ตอนไหนอัน ช่องที่ชอบก็ไม่ใช่ขี้ช่อง แต่ก็ไม่ค่อยลงคลิปเลย แต่ชอบแลคลิปของโควิดเลยนะ ไม่ใช่รู้จักได้วันด้วยทำแต่เด็ก รู้จักแต่นั้นเนี่ยมาขอเลย ซึ่งก็ผม ม.3 เรียนทุกอย่างเลย เรียนทุกอย่าง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้ว มานั่งบ่น ตึงจูนะ หน้าวันนี้ก็เหี่ยวแล้วไอ้สัส ไปละ บ๊ายบาย